สวัสดีครับ วันนี้จะพา ท่านผู้ชมมาชม โรงแรมนี้ชื่อว่า Great Wolf Lodge ในเมืองแอนาไฮม์รัฐ California นะครับ ที่นี่อยู่ใกล้กับ ดิสนีย์แลนด์ประมาณขับรถประมาณ ห้า นาที ก็จะถึง ในนี้ในโรงแรมนี้เขาจะมี water park อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ก็ ให้มา ชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างในนี้ ในนี้ก็จะมี ของเอ่อ อันนี้จะเป็นของแบบสระ ให้เด็กๆเล่นกัน มันเป็นสระเล็กๆนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระแบบ เหมือนกันตื้นๆ ให้เด็กๆมาเล่นในน้ำนี้ได้ แล้วก็ มีคน เฝ้าสระในนี้เหมือนกัน คอยเดินไปเดินมา ดูเพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็มีสไลเดอร์ เล็กๆสำหรับให้เด็กเล่น อันนี้ก็มีร้านค้า ในนี้ ขายน้ำขายแฮมเบอร์เกอร์อะไรพวกนี้ ส่วน อันนี้เขา ปิดซ่อมแซมอยู่ ชั่วคราว ส่วนสระที่จะมาดูกันอันนี้ก็มีแบบ ให้ เล่นบาสเกตบอลสนุกสนุกกันในน้ำ ในนี้ก็ใหญ่โตมากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวให้เรามาดูเดินดู สระต่อไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นสระที่ ให้นั่งลอยน้ำรอบๆ แล้วก็ลอยอยู่ใน บอลลูนนี่ มี lifeguard คอยเดินไปเดินมา เพื่อความปลอดภัย วันนี้คนมาใช้เยอะกันมากเลยนะครับ อ้าวมาละกลุ่มใหญ่นี้ลอยกันมาตาม ห่วงน้ำนี้ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูไอ้ ที่สไลเดอร์กันไหม นะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินไปทางขึ้นของสไลเดอร์ ในนี้มีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับ คิดเป็นชั่วโมง ก็มานั่งพักผ่อนในเต็นท์นี้ได้ โอเคครับ ให้มาดูสไลเดอร์กันนะครับ คนก็จะถือโฟม แผ่นแบนๆกัน แล้วก็ อยู่ข้างบน ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ ลงมาแล้วมันก็จะ อยู่ในท่อข้างในนี้ นะครับ แล้วก็ เสร็จแล้ว ก็จะสไลด์ลงมาในท่อนี้ แล้วหลังจากนั้น พอออกมาแล้วก็จะออกมาจากทางนี้นะครับ ให้มาดูกัน เขาจะปล่อยเป็นช่วงๆนะครับ เพื่อความปลอดภัย เพราะไม่นั้นเดี๋ยวจะ ชนกัน ออกมาจากท่อนี้ อ้าวมาแล้ว โอ้มาแล้วครับ โอ้ ลงมากันก็ เสร็จแล้วก็ใครจะเล่นต่อก็ขึ้นไปเล่นต่อได้ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปดูสระอันต่อไปนะครับ สระอันนี้น่าจะตื่นเต้นหน่อย เพราะเป็นสระเหมือนกับว่า โต้คลื่นนะครับ อันนี้เรียกว่า Wolf Wipeout มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ มีมีคนสอนด้วยว่าให้ทำยังไงทำยังไง ดูแล้วสนุกตื่นเต้นดีนะครับ อันนี้คือคนสอน นะครับ อันนี้คือ โอเคครับ มาแล้ว ดูกันว่าทำยังไง ดูแล้วสนุกครับมันก็โต้คลื่นเลย โอเคครับ คนนี้ก็จะสอนว่า ให้ยืนให้นั่งให้เกาะให้ทำยังไง ครับ โอ้โห ดูแล้วสนุกมากเลย โอ้ เสียจังหวะครับ อ่า เดี๋ยวคนต่อมา เอเราใช้วิธีเริ่มต้นคือกระโดดใส่นะครับ โต้ก่อนโอ้ กระโดดลงมาถึงไม่ค่อยกล้า โอ้ไม่ได้ เพราะแรงน้ำมันดันแรงมาก ต้องแบบ กระโดดลงมาเลย ให้แรงๆอ่าทำใหม่อีกครั้งนะครับ ดูว่าจะทำได้ไหม ครับ ก็พอได้แล้วครับ อ่า ไหลมาละ โอ้ ไม่พ้น ก็คงจะไปโดนอันที่แบบ อ๋อ ไปข้างๆ ข้างๆน้ำมันไม่แรง เออครับ อันนี้ก็จะสอนเขาว่าทำยังไงนะครับ อ๋อก็สอนแบบ เอาใกล้ๆเลยตรงนี้ อ่า โอ้หลุดไปอีกแล้ว คนนี้จะทำไม่ค่อยจะได้ โอ๊ยตายละ เอาไว้ดูคนต่อไปแล้วกัน โอเค ก็คนเดียวกันนะครับ คือ เทรนเนอร์คนช่วยให้เขาลงมาใกล้ๆ โอเคเลยให้กางแขน โอเคครับ บอกให้ทำยังไง ให้ดันตัวขึ้นมา โอ้ตกใจ โอ้ยังพอได้อยู่ โอ้ ไม่รอด <laughs>